ก็ขอกราบสวัสดีท่านด้วยนะครับวันนี้ผมเอง The Forol อีกแล้ว ผมมาเล่น map จับสัตว์เนี่ย ใช่ map สัตว์ ซึ่งในวันนี้ผมจะมาตามหาสิงโตทองคำกัน ซึ่งมันน่าใช้เวลายาวนานมากๆเลย แล้วก็ ค่อนข้างที่ยากกับการตามหานะ ซึ่งผมเปิด ไอ ดี ใหม่มาเพื่อทำการสุ่มหา ตัวของคาปิบาร่า นะครับ ซึ่งผมได้มาแล้วด้วย โคตรเจ๋งเลย ซึ่ง วันนี้ผมมาตามหา สิงโตทองคำกันนะ งั้นก็ไปดูเลย ก็แค่เข้าเกมมาละ ซึ่ง เออ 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 สิงโตกู สิงโตนี่ผมสุ่มได้นะ ผมไม่ได้จับมันมา ผมไม่รู้ว่าผมต้องต้องกลับมาทำแบบประจำหรือเปล่า ไม่รู้เลย ผมเพราะผมแบบ ขี้เกียจ ผมไม่ได้รักบ้านแดงขนาดนั้นด้วย ก็ ถ้ายอดวิวมันดีก็ทำไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ถึง ไบโอมสวรรณาแล้วนะ ซึ่งผม จะต้องตามหาสิงโตจากไบโอมนี้ให้ได้ ใช่ สิงโต เออ เอ้ย เอ้ย
มาดิมาดิดูมาดิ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 
โอเคเรียบร้อยครับได้แล้วหนึ่งตัว ผมเสียหัวใจไปแล้วหนึ่งดวงนะครับ ซึ่ง ซึ่ง เออนั่นเป็นข้อสรุปแล้วว่า ผมสามารถหาสิงโตได้ อยู่ ใช่ สามารถหาได้อยู่ โอ้ โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้าช่วย โอ้ โอ้พระสงฆ์
โอ้พระสงฆ์พวกเราเจอมันแล้วโอ้พระสงฆ์ดีมากๆเลยโอ้พระเจ้า เอ้ยพระเจ้า พระเจ้าช่วยกล้วยฉันด้วย ช่วยกูด้วย
โอเค ผมปรับเสียงให้มันดูดีขึ้นละ ซึ่ง เอ่อ ผมจับสิงโตได้แล้วหนึ่งตัวตอนเริ่มเกมซึ่งเป็นอะไรที่ Amazing มากๆก็ครั้งที่แล้วเนี่ย ผม อย่างที่ทุกคนได้เห็นกัน คือผมเน็ตหลุดใช่ครับผมเน็ตหลุดแล้วผมก็หายตัวไปเลย ไม่นะ ไม่ไหวแล้ว วันนี้เราจะต้องทำเป้าหมายของเราให้สำเร็จให้ได้ ไม่งั้นกูไม่นอน แล้วก็ผมคาดว่าผมไม่น่าจะได้กลับไปเล่นเก้าสิบเก้าวันแล้ว ผมผมไม่รู้ดิผมไม่ค่อยแบบผมไม่ค่อยชอบทางด้านของเก้าสิบเก้าวันเท่าไหร่ ไม่ใช่เพราะว่าเกมมันแย่หรือว่าอัปเดตมันแย่นะ แต่ผมไม่ชอบตอนที่ผมต้องมารอวันนี่แหละแบบฟาร์มอะไรเสร็จแล้วทำทุกอย่างเสร็จแล้วทำเครื่องเกิดใหม่เสร็จแล้ว อยู่ดีๆแบบมันมันก็ไม่มีอะไรทำเลยครับนอกจากแบบไล่ฆ่าพวกสัตว์พวกเอ่ออะไรนะไอพวกสัตว์ทาโยเอ่อวิกโยทินอะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะได้กลับไปเล่นละโอ้ยมาแล้วพี่ชายมาแล้วโอ้เจอหนึ่งตัวแล้วทุกคนผมเจอหนึ่งตัวแล้วเจอหนึ่งตัวละเจอหนึ่งตัวละตัวนี้ค่อนข้างจะวิ่งเร็วเลยล่ะมันข้างแม่งวิ่งเร็วชิบหายเลยโอ้ยมาขวางทางกันดิว่าโอ้ยมามาเออเราพลาดอีกหนึ่งตัวไปแล้วเราพลาดหนึ่งตัวไปแถมเสียหัวใจอีกอีกชาติไปได้เริ่มใหม่โอเคก็ขอจบรายการไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้เจอคุณคลิปหน้าหรือผมอาจจะลงสองคลิปในวันเดียวไว้เจอกัน See you again tomorrow.